อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแหม
อือฮึ
ไม่ได้รีวิวกันนานเลยเนาะ
ใช่
เอ๊ะวันนี้เรามาเห็นอะไรนี่นี่
นี่ตา
Neta นะครับแหม Natwarmchannel กลับมาอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็ได้มาลอง
อือฮึ
test เนาะ test ได้
ใช่
นี่ก็เป็นไง
อืม
เห็นดูแล้วเราไปดูข้างหลังไหม
ใช่
อืมอยู่ข้างหลังเนาะ
อืม
อืมสวยเลยเนาะ
สวยเลยค่ะ
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันก่อนก็ได้
อือฮึ
โอ้ย ว้าว
อืม อืม
สวยอยู่เดี๋ยวเราวันนี้มีอะไรนะมี
สวยอะ
test แบบ test ได้
ใช้ได้เบาๆใช่
เบาๆเนาะใช่ไหมแล้วเดี๋ยว รอบหน้าเราอาจจะได้แบบรีวิว
อืม
นานๆขับไป ใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเหมือนที่เรารีวิวกันนะเนาะอืม
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสครับผมว่าลองเมื่อกี้ดูๆแล้วแบบอืม
อืม
โอเคเลยอะ
อืม
ก็เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูวันนี้กัน
โอเค จ้ะ
อ่า
ได้
เนี่ยก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมโดยรอบกันก่อนนะครับ ก็ เท่าที่ผมดูเนี่ยจัดว่า อืมกว้างเลยล่ะเพราะความยาวเนี่ยประมาณสี่เมตร รวมถึง ตัวล้อนะครับล้อเนี่ยที่มาให้ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว เป็นยางไซส์ หนึ่งแปดห้านะครับ ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ อ่ะ โดยความสูง จากพื้นเนี่ยจัดว่าโอเคเลยผมว่าแบบ พอที่จะให้กับ ไอ้ <coughs> ลุยน้ำท่วมได้นะครับ มาดูข้างหน้าเก็บงานดีไหมโอเคเลย นี้เรามาดูภาพรวมตอนนี้หัวชาร์จเนี่ยหัวชาร์จอยู่ด้านนี้นะครับปึ๊บ ก็เราจะสังเกตว่าอันนี้ก็จะมีในส่วนของ อ่ะคำเตือนนะครับว่าจะต้องเช็คตรวจความความเรียบร้อยว่าสายเคเบิลมีปัญหาไหมนี่มีเขียนไว้ว่า เอ ซี แล้วก็ ดี ซี เนี่ยครบเลยครับ นี่ก็มีนี่ให้เรียบร้อยง่ายซึ่งถ้าตอนนี้อย่างถ้าของ คนที่จองไว้นะครับแล้วหรือซื้อรถจากทางตัว Neta ของแจ้งวัฒนะเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของ <coughs> wall charge ให้นะครับ ติดตั้งให้ฟรีด้วยเนี่ยเกือบ สี่หมื่น นะครับแล้วก็นี่เป็นของเจ็ดกิโลวัตต์นะครับมีของ Neta เนี่ยเราเห็น นะครับ ทีนี้มาดูที่ด้านหน้าตัวรถนะครับอย่างที่เราเคยพาไปชมในงานตัวบางกอกออโต้ซาลอนที่ อี วี Zone เนี่ย <coughs> ก็ใช้กันนะครับก็จะมีจุดที่เติม อันนี้น้ำมันที่แบบน้ำฝนนะครับข้างหน้าเราก็จะล็อกไว้ซึ่งข้างในก็เป็นพวกอินเวอร์เตอร์แล้วก็ <coughs> จุดต่างๆซึ่ง โดยตอนแรกเนี่ยก็คือจะมีการ protect ไว้ตัวนี้อ่านี่แบตสิบสองโวลต์นะครับอยู่นี่นะนี่เราปิดให้เรียบร้อยก่อน ชึบ โอเค เรียบร้อย ในไฟหน้าเนี่ย นี่ก็จะมีส่วนของ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ มีทั่วไป โอเคเนาะ กันชนเซนเซอร์ อ่า นี่นะครับ เดินกันต่อ นี้ นะครับอ่าดูซิดูซิตรงนี้มีอะไรอ่าตรงนี้น่าจะเป็นทาง <coughs> เข้าใจว่า เป็นพวงมาลัยซ้ายกับพวงมาลัยขวานะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ ของของเราเนี่ยจะอยู่ด้านนู้น <coughs> อยู่ด้านนู้น <coughs> นี่มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับนะ สำคัญผมว่าค่อนข้างดีเลยล่ะ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะเห็นได้ง่ายนะครับ นี่ก็มีทั้งเป็น keyless นะครับ แล้วก็ฉุกเฉินก็มีกุญแจไขได้อันนี้เรามาดูภายในกันบ้าง ว้าว ดูจากด้านข้างเนี่ยก็มีทั่วไปนะครับ ก็จุด <coughs> ปลดล็อก มีล็อกกระจกนะครับ โอ้สี่บานเลยล่ะ แล้วก็ เนี่ยคุม คุมตัวกระจกข้างหลัง ของรุ่นนี้เกียร์อยู่นี่นะครับ เกียร์จะอยู่เป็นเกียร์มือเหมือนของเบนซ์เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองลอง test กัน ซึ่งที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบ headlight display ของนี้มากเห็นไหมมันเตือนว่ามี เปิดขวาอยู่นะ เนี่ยนะครับ ดูได้ปุ๊บ ชึบนี่ตอนนี้เปิดประตูขวาอยู่นะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมี ขาท้ายเนี่ยปิดไม่สนิทอยู่นะครับ อืม โอเคเลย <coughs> เดี๋ยวนี้มีไอนิดหน่อยนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่ามันโอบดีนะ เป็นสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ เรื่องของการปรับ ในส่วนของเนี่ยเบาะก็ยังเป็น manual ทั้งคู่นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ผมชอบที่มันเป็นตัดอย่างเงี้ย มันดู ใช้งานง่ายนะ จริงๆ ตอนแรกผมก็เอ๊ะมันจะใช้งานโอเคไหม ซึ่งพอลองใช้แล้วก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ หน้าจอตัว touch นะเดี๋ยวเราลองดูนะเราเข้าไปนั่งก่อนปึ๊บ <coughs> ชึบพอเราเข้าไปนั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ชึบเหยียบเบรก โอเค เดี๋ยวเราให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ชึบ เข้ามานะครับ นี่ โอ้ โดยทั่วไปนี่มี มีไอ้นี่ให้ มี outlet นะครับ socket outlet แล้วก็มี ยู เอส บี ที่ตรงนี้ที่ใส่ ของได้ ไฟก็นี่เป็นแบบสัมผัส เอ๊ะเอ๊ะ เห็นไหม ผมสัมผัสแรงอ้าได้อยู่ อ่ะฮะ อ๋อ นี่ครับ นี่หนึ่ง สอง นี่แบบ นี้ได้ด้วยนะ เนี่ย <laughs> เหมือนไม่แบบ น้ำหนักสัมผัส เราไอ้นี่ได้นะครับ นี่ก็มีมาให้เรียบร้อยทั้ง ฝั่งคนขับคนนั่งนะครับ พร้อม อ๋อเก็บของก็โอเคนะผมว่า ใช้งานได้เลย นี่มีที่วาง อันนี้ให้ นี่หน้าจอผมชอบใหญ่ดีนะครับ นี่ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่เกียร์ park เนี่ยแล้วก็ park ก็คือกดนี้ไปนะครับปุ๊บมา พอดีไปที่พี่เขาเอากุญแจไปแล้ว ก็ภาพรวมก็ผมว่าโอเคเลยนะ เนี่ยทั้งด้านล่างเนี่ยเท้า เออเนี่ยเดี๋ยวเราดูตรงนี้ ก็อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของช่องแอร์ตรงนี้ช่องแอร์ตรงนี้ แต่แอร์ตรงนี้เดี๋ยวผมก็ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่ารถผมมันก็แอร์อยู่ตรงนี้นะไปดูโซนของเสียงเวลาปิดกันบ้างฮึบ อ่าโอเคนะแล้วก็ ซาวเสียงได้ค่อนข้างดีเลยล่ะครับ อ่านี่ดูภายในครับวันนี้ก็ ติดเครื่องแล้ว <laughs> มีกุญแจแล้วมีกุญแจแล้วนะครับ อ่า ถามว่าความสว่างโอเคไหมผมว่าโอเคเลยนะแล้วก็นี่ อัพดิสเพลย์นะครับ อืมผมชอบตรงนี้มันดูเนี่ยมันดูเข้าใจง่ายเนี่ยเรื่องแบตเรื่องอะไรมี e-pedal ด้วยนะครับโอ้โห ว้าวนี่เดี๋ยวเราไปดูว่า ไอ้ต่อเชื่อมต่อเป็นยังไงเนาะอ่าเดี๋ยวรอสายก่อนแล้วกันอืมลองครับ
อยู่ แล้วก็
อืม เนี่ยลิงก์จากสายมาถึงตัวเครื่องเลยโอ้ frame rate ผมว่าโอเคอยู่เลยนะเนี่ย
แต่แต่ไม่ไม่ไม่เท่าตัวโน้นครับ
ตัวนู้นนะอืม
ครับตัวเทานี่ผมว่ามัน
เออ ผมชอบตรงที่มันแบบ interface ลิงก์กันระหว่างมือถือกับเครื่องอ่ะแล้วทำให้เรามีแอปอะไรที่เราจะใช้เราจะประชุมอะไรมันผมว่ามันโอเค
อ่าผมว่าประชุมได้เล่นเกมได้อะไรได้นี่แบบถ้าสมมติว่าไม่ไม่กรณีไม่ได้ขับนะครับเนี่ยจอดอยู่เนี่ยคือ
โอเคเลยล่ะ เออ อืม ใช่
เพลินๆเลยครับเนี่ยระหว่างชาร์จ
เพลินอ่ะ เออ <laughs> เออดีเนาะโอเค
ฮะ
ครับนี่เรามาดูในส่วนของตัว กระจกไฟฟ้ามานะครับถ้าเป็นหลังฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบ อ่าเป็นกระจกไฟฟ้าแต่ว่าเราไม่ได้เป็นออโต้เนาะเราต้องคุมนี้เอาเองนะครับ เออประมาณนี้ครับ เย่
เย่
เย่ไปไปดูกันเนาะ
จ้ะ
อ่าแล้วถึงคิวเราแล้วเนี่ย
ใช่
เป็นไงคะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองนั่ง
อืม
ดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อ่าเดี๋ยวพาไปส่งข้างหลังก่อนอ่านั่งนั่ง
อือฮึ พอนะคะ
อ่า โอเค
โอ้
<coughs>
ย
เป็นไงสบาย
อืมสบาย
อ่า โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งกันเนาะ โอเค
ใช่ขอคาดเข็มขัด
อึ๊บ
โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ นี่ เฮ้ย โอเคนะ เดี๋ยว นี่ อันนี้
อืม
นี่
ครับ
ให้จะถ่ายอยู่ใช่ปะ
ถ่ายอยู่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวปรับเบาะให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
อืม
อ๋อ
พวงมาลัยค่อนข้างจะเบาหน่อยอันนี้ถ้าเราขั้นตอนในการจะขับขี่นะฮะอย่างที่พี่พอเข้าใจพี่ต้องเหยียบเบรกก่อนโป๊ะ
ปุ๊บ
โป๊ะแล้วมันจะมีเกียร์อยู่ทางขวามือนะครับผมมันจะไม่อยู่ตรงนี้แหละมันอยู่ทางขวามือถ้าเราอยากจะถอยหลังนะฮะเราให้เบรกปุ๊บแล้วดันขึ้นไป
อืม
มันจะมีเป็น R นะครับ
จะได้ เพราะว่านี่ก็ลอง
พี่ลองปรับเบาะอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
ได้เลยครับ
ผมลองปรับแอร์ข้างหลังเย็นไหมครับ
เย็นค่ะ
หน้านี้ ตรง ตรงปรับ
อ๋อพวงมาลัยนี่ปรับไม่ได้นะครับผม
อ๋อ ถ้าเป็นมานี้ อ๋อ เดี๋ยวผมปรับเข้าหาเนาะ ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
แต่ว่าตำแหน่งเขาโอเคอยู่แล้วล่ะ
โอเคครับ
ชึบ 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 โอเค เดี๋ยวผม ขยับให้นิดนึง อืม โอเค เอาละ ชึบ อ่า เดี๋ยวเริ่มให้ผมไป ดูก่อนนะ ดูก่อน อ่า อันนี้เราก็
อ่าใช่
อ่า โอเค อ่ะ ปุ๊บ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ใช่ไหม
ด้านนี้ครับผมจะอยู่ด้านซ้ายเหมือนรถยุโรป
เออคุณ <laughs> คุณ คุณกับรถผมพอดี
<laughs>
แต่ว่าเกียร์ตรงนี้ก็เหมือนเบนซ์รุ่น
รุ่น รุ่นเก่าแล้วครับ
เออ แต่ว่าโอเคอยู่นะ ก็ อ่า
จะมีจอมองหลังไว้ให้พี่
อืม อืม ข้างหลังชัดนะครับชัดมากอ๋ออ๋อมีข้างหลังมา
ชัดครับชัดครับชัด
เอ๊ะ ตั้งกระดึบกระดึบ รู้วันนี้เป็นไงบ้างก็ไปตามทางเนาะใช่ไหมครับ
ตามทางครับตามทางครับเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นใต้สะพานปุ๊บแล้วเราก็ยูเทิร์นกลับมาหนึ่งรอบพอดีครับผม
กด เอาตรง
แบบ
อืม
มันค่อนข้างจะนิ่งแล้วค่อนข้างจะเงียบ
เออเออ โอเคเลยเนาะ ได้เลย เปิดไปแล้วกันนะครับ นี่ก็ตรงไปก่อนเนาะ
ครับผมตรงไปก่อนครับ พี่ลอง
อืม
ลองเหยียบแล้วลองดูสมรรถนะว่ามันพุ่งไหมครับ
ต้องรอคันเข้าไปก่อน อืมทัศนวิสัยถือว่าโอเคเลยครับทาง
มองเห็นได้ง่ายและชัดนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มเริ่มโหมดสปอร์ตพี่เนาะเดี๋ยวลองดูนะครับพี่ลองเหยียบดู
อืม
นะติดเบาะไหมครับติดเบาะไหมครับ
อัตราเร่งใช่ใช่ใช่
ติดเบาะนะครับ
อัตราเร่งได้เลยละครับ
อัตราเร่งค่อนข้างจะแรงครับ
อัตราเร่งโอเคเลย
เก้าสิบห้าแรงม้าอะไรแบบนี้ จะแรง
แล้วก็การ handling ก็ถือว่าได้ครับ
control ง่ายครับไม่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 เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราปรับโช้คมาให้นิ่มขึ้นหน่อย
ทนง่าย อ่าเออ
ไม่ใช่นิ่มให้แข็งขึ้นพูด
อ่า
พูดผิดพี่
ผมรู้สึกว่ามันกระชับแล้วก็ อยู่ในการ control ได้ดีครับใช่ใช่
ได้ดีในระดับหนึ่งครับ
อืม เรียกว่าขับขี่ได้ดีเลยนะครับผมรู้สึกว่าโอเคเนี่ย ถ้าถนนว่าเนี้ยว่า เนี่ยผมชอบตรงไฟเลี้ยวที่มากเลยครับสำหรับ
โอเคมากครับ
ในการขับขี่ในเมืองเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคมากเลย เพราะหลักๆผมก็อยากจะเทกับเนี่ยไอสภาวะถนนแบบเนี้ย
อ่ามันจะได้สมจริงมันจะเห็นเหมือนของใช้ของใช้งานจริง
เขา เพราะว่าถ้าเกิดเขา keep traffic ของ ได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบมันก็ถือว่าเราขับใช้งานได้ปกติเลย ผมเคยลองบางรุ่นสมัยแรกๆอะครับ
ครับผม
ก็มันความเร็วมันไม่ได้จริงๆคือตอนของรุ่นนั้นน่ะมันของรถรุ่นนั้นน่ะมันเต็มที่แค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าฮะ
ให้เราเราขับในชีวิตจริงอ่ะมัน
ต้อง
มันจังหวะที่มันจะต้องแบบ
ต้องไปอ่ะ
ไปอ่ะมันไม่ได้อะมันมันไม่ได้มันไม่ได้จริงๆครับ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ผมดูในสเปคเนี่ย
ครับผม
อ่าที่ความเร็วประมาณมันได้ตั้งแต่ร้อยถึงร้อย
ร้อยยี่สิบสี่ครับสูงสุดแต่เข้าในโหมดสปอร์ตนะครับแต่ถ้าโหมดปกติแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ร้อยสิบ
ใช่ นี่เราก็ยูเทิร์นตรงนี้เนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าในเมืองเนี่ยประมาณเนี้ยพอแล้วครับไม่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 
พอแล้วครับ ไม่ได้เร็วกว่านี้แล้วไม่ได้แซงใครด้วย
ไม่นี่ละ นี่เรายูเทิร์นตรงนี้เลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นตรงข้างหน้าก่อนหน้านั้นหน่อยครับมันจะมีตรงปั๊มไม่ใช่ไปปั๊มมันเป็นสถานีตำรวจเอ้ย
ตรงไปก่อนใช่ไหมอันนี้ตรงไปก่อน
ตรงไปก่อนใช่ครับ เดียวครับ
ที่ขวาเลยเนาะ อ่า
เลยครับ
อ๋อให้กลับรถตรงนี้โอเค
ใช่ครับ
อืมเรื่องของ ฟึบ อืม <laughs> โอ้โห
เป็นไงพี่ ห้าแสนกว่าไม่ถึงหกแสนเป็นไงพี่
เออใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้เออเรื่องเพราะจริงๆตอนเรายูเทิร์นหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วงที่การออกตัวเนี่ย
<laughs> ครับผม
ผมว่าสำคัญแหละเพราะว่า
ใช่ มันจะหน่วงหน่วงนิดนิด
ถ้า นิดแต่พอฟืดแล้วเนี่ย
พูดไปแล้วเนี่ยมันไปเลย
มันไปเลย
เราสามารถปรับหน่วงได้นะครับว่าจะให้หน่วงมากหน่วงน้อย
เดี๋ยวลองไอ้นี่ไหมครับไอ้ e-pedal เขาเป็นยังไงบ้างยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ลองดู e-pedal เขาหน่อยก็ได้ครับ
แบบหน่วงใช่ไหมครับ
อ่าใช่ เป็นแบบเป็นแบบใช้
อ่า
e-pedal คุมด้วยอันนี้อันเดียว
อ่ะผมลองแบบแรงสุดเลยแล้วกัน
อ่า
มันจะหน่วงหน่วงหน่อย
อืม ใช่
แต่ว่ามันจะผมไม่แนะนำให้ใช้ตรงนึงที่ว่าจังหวะเรายูเทิร์นเมื่อกี้เนี้ย ถ้าเราใช้เป็นแบบหน่วงสุดเนี่ย จังหวะที่เราจะ พุ่งไปแบบเมื่อกี้ที่พี่ทำอ่ะมันจะทำไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
อือฮึ
work เท่าไหร่
อ
มันจะหืน่วงมากแต่พี่จะลองเข้ายูเทิร์นดูก็ได้
ม อือฮึ
พี่จะรู้ว่าอ๋อใช้แบบเบาอ่ะดีที่สุดแล้ว ครับผม
อืม โอเคครับ ไม่ ไม่ได้หน่วงจนแบบ ข้างหลังเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ
ไม่ได้หน่วงจนแบบวุบวับวุบวับเนาะ
อืม
ใช่ครับแต่มันจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่ชอบความเร็ว ชอบความเร็วจังหวะที่ออกเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันจะหน่วงให้เลยมันจะรู้เลยมันจะเห็นเลยครับ
อืม ผมว่า firm ดีนะ เวลาผ่านตรงจุดที่บางที อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าใช้หน่วงมากๆเนี่ยพี่ มันจะช่วยให้เรา save ไฟ กลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าไม่
ตรงนี้ไหมฮะ หรือไปอีก
ที่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
โอเค ได้ครับ อืม ผมรู้สึก keep traffic ได้นะ มันโอเคเลยล่ะ ชึบ แต่ของ e-pedal เนี่ยเราก็ยังต้องใช้ร่วมประสานร่วมกับเบรกเนาะสำหรับ Neta
ใช่ครับผม แต่พี่ต้องเข้าโค้งเลยพี่
ได้เลย นี่ใช่ไหมตรงนี้ที่เขาไอ้นี่กัน
ใช่ครับ
ถ้าได้ลองยาวๆเนี่ยน่าจะ ดู เรียนรู้กับมันได้พอสมควรเลยล่ะครับ
ใช่ครับ
โหแอร์เย็นใช้ได้เนี่ยสำคัญนะถ้าบ้านเราเนี่ย
เนี่ย ใช่ แต่อย่างหนึงไม่ติดฟิล์มนะ
<laughs>
มันก็ต้องช่วยนิด่นึง
ใช
ถ้ามีฟิล์มมันก็จะเย็นกว่านี้นิดนึงครับ
เดี๋ยวต้องรอนิดนึงเนาะ
ครับผม เนี่ยตอนเนี้ยพี่ลองดูเลยเข้าโค้งนะ
โอเค ไป
หน่วงไหม
อืม นิดนึง
นิดนึงใช่ผม
นิดนึง
ผมเลยแบบว่าไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าใช้แบบหน่วงมากเวลา
อืม
บางบางคนเขาแค่เหยียบไงเขาไม่ได้จมไง
เดี๋ยวผมรอ โอเคเขาให้ทางแล้ว โอเค ขอบคุณครับ หนึ่งนะครับ ฟึบ อืม เดี๋ยวผมลองกลับรถหน่อย
ได้พี่ พุ่งไปข้างหน้าเลยก็ได้พี่นะ พี่จะลองดูก่อนก็ได้ ลองระบบก่อนก็ได้
อืม เกียร์นี้ต้องต้องมาทำความเข้าใจกับมันนิดนึงแต่ก็โอเคครับไม่ได้เพราะตอนเราขับเราก็ไม่ได้ <laughs> อะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม อ่านี่ก็มีเช็ค surround ใช่ไหมครับ
มี ใช่ครับ มีเซ็นเซอร์บอกไว้
ปึ๊บ อืม อืม โดย
จะลืมจะลืมจะลืม
จะลืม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 
จะลืมจะลืม
ข้างหลังนี่อ่าเราจะดูจากนี้แล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้ไหมครับ
มีครับลองลองติ๊ดติ๊ดติ๊ดดูลองมันจะติ๊ดติ๊ดติ๊ดให้
เออเออ เดี๋ยวผมไปลองตรงก่อน เอาตรงเอาตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาจะเสียวกัน <laughs> เดี๋ยวจะเสียวกัน
ใช่เดี๋ยวเขาจะเสียวกัน
อ่าเดี๋ยวผมลอง test
ครับผม
ลอง test ดูว่าเป็นไงบ้าง ปึ๊บ อืม อ่าลอง test ตรงนี้ โอเค ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมค่อยๆถอย แต่ก็มีเสียงเวลา
มีครับมีมีมี
เตือนเตือนคนโดยรอบเนาะ
มี มีครับมีครับ เนี่ยเริ่มแล้ว
อ่าเออโอเค นี่ อ่าเนี่ยผมชอบประมาณเนี้ยมัน
มัน มันชัดเจนรู้เรื่องดีเพราะว่าบางทีว่าเสียงแดงมันเส้นแดงมันก็จะดังกว่านี้
ชัดเจนมันชัดเจนดี ใช่ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
อืมโดยรวมแล้วผมโอเคนะก็อ่าเรียกอะไรนะพวงมาลัยก็ พวงมาลัยการ control ตอนเมื่อกี้ก็ถือว่าอันนั้นได้ดี
คล่องตัวได้ดีครับผมจะ
มีช่วงมีช่วงยูเทิร์นก็จะต้องถ้าเกิดเราตั้งหน่วงไว้มันก็จะนิดนึง
จะหน่วงเลยใช่ครับผมเลยต้องเบาไว้สุด
เป็นเบาไว้สุด
ใช่เมื่อกี้พี่อยากลองแรงเป็นรถหมดผมก็เลยจัดให้
เออ ใช่แต่ก็ของตัว e-pedal ของ Neta เองอ่ะ
ครับผม
ก็คือพอเราปล่อยสุดเนี่ยเราอย่างไรเราต้องเอาเท้ามาเหยียบเบรกช่วยเพราะมันไม่ได้ถึงจุดหยุดนิ่งเนาะใช่ไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
คือเหมือนแค่อ่ะ regen regen พลังงานให้แล้วก็ตัวเราเองก็จะมา control แต่เรื่องนี้ผมว่าโอเคเพราะว่าถ้าเราขับทุกวันมัน
มัน
มันได้อยู่ละ
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
มันได้อยู่ละ อืมทัศนวิสัยชอบครับมองมองมองเห็นรอบ
มองเห็นรอบคัน
แล้วก็
นี่ ตรงนี้มีไฟให้ด้วย
เออนี่ไฟด้วย อ่า มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ไว้สำหรับติดกล้องยู
ใช่ยูเอส บี
เอส บี ติดกล้องด้วยครับ เออ ดีไซน์ ดีไซน์นี่ก็สวย
เป็นนาจา
นี่เป็นนาจาใช่ ขอบคุณมากเลยครับเนี่ยถ้า <laughs>